สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องว่าหั่นนี่รีวิวสองภาษาไทยก็เป็นฝ่าวๆเนาะเพราะว่า memory card ข่อยมันเต็มอะนะบ่เทื่อนี่ข่อยไปลบแล้วล่ะพี่น้องข่อยไปลบแล้วมันก็สิได้หลายเติบแหน่จักหน่อยเนาะคลิปนี้ก็สิได้เว้าช้าๆแหน่จังซี่นะ เมื่อวานนี่ข่อยก็ วันอาทิตย์วันเสาร์ข่อยก็บ่ได้รีวิวดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเวลาเนาะวันเสาร์ก็โอ้ยจะมันยากหลายเสาร์อาทิตย์นี่ข่อยได้อยากเฮ็ดวิดีโอเสาร์อาทิตย์นี่ล่ะเพราะว่าคนอยู่บ้านได้เบิ่งวิดีโอจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีเวลาอีหลีพี่น้องไอ้ปกติคันแม่นข่อยกลับมาข่อย อ่าสมัยแตะกี้ข่อยก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้มันได้เฮ็ดหลายเพราะว่าเด็กน้อยก็ เวียกหลายว่าซั่นซะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดอธิบายบ่ถูกเลยคอมเมนต์ก็บ่ได้ไปตอบก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเครียดเดี๋ยวข้อยสิมีเวลาเดี๋ยวข้อยสิไปนั่งตอบให้คักๆให้เบิดซุ อันคอมเมนต์พู้นล่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังหาเวลาบ่ได้อยู่พี่น้องตื่นมาก็ เป็นฟ้าวๆฟังๆเนาะคือจั่งมื้อนี้ข้อยก็ว่าสิออกไปข้างนอกอยู่ว่าสิไปร้าน antique นะมื้อนี้ แต่ว่าข้อยตื่นเช้าขึ้นมาข้อยก็ล้างหน้าล้างตาแต่งหน้าแต่งตาแต่งแต่งแต่งตัวนะพี่น้องบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาหยังหรอกเขียนแต่คิ้วก็ทาแต่ปากแค่นั้นล่ะก็แล้วก็แป้งฝุ่นจังซี้เนาะ ก็เออไหว้พระจักห้านาทีจังซี้เนาะก็ไอ้เก็บที่นงที่นอนซ้ำสิลงมาก็สวยเติบเนาะพี่น้องก็ลงมาแล้วก็นี่ล่ะฝากมารีวิวย้านท่านผู้ชมท่าย้านท่านผู้ชมท่า เอาละหมู่บทก่อนจังสิจังสิมารีวิวเนาะพี่น้องคุยกันสักก่อนนั่นนะ เอาละพี่น้องอันจังมาคุยกันรอบสองเนาะเดี๋ยวอันอันให้รีวิวก่อนสำหรับคนที่เพิ่นอยากเบิ่งรีวิวเดี๋ยวจังคุยกันถ่ายถ่ายคลิปเนาะพี่น้องว่าว่าเกิดอีหยังขึ้นเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ต้องขออภัยหลายเด้อสำหรับคนที่อยากซื้อ ข่อยบ่ได้ขายออนไลน์พี่น้องข่อยยากแฮงอีหลีจักสิว่าแนวใดยากอีหลีอีเหลือ ยากแฮงนะแต่แต่ ยากแต่แต่เช้าฮอดค่ำมันบ่มีเวลาพี่น้อง ขายออนไลน์มันต้องมีเวลาไปส่งมันต้องมีเวลาตอบลูกคงลูกค้าจังซี้นะพี่น้องพอดีไอ้ข่อยบ่ได้เฮ็ดฝ่ายฝ่ายทางนั้นเนาะเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดขายหน้าตลาดเลยจังซี้มันก็เลยเป็นทรง เป็นทรงอันบ่ว่างนะพี่น้องมันงานหลายอีหลีเนาะต้องขออภัยหลายๆสำหรับคนที่อยากซื้อเนาะ อันบ่ได้ซื้อก็เบิ่งเอาละกันเนาะพี่น้องเนาะว่าประเทศอังกฤษนี่เขามีการค้าการขายการซื้อแบบจังซี้นะเขาคนที่เขาเอาไปขายลางเทื่อเขาใส่จนเบื่อแล้วมันหลายหลายเขาก็เอาไปขายจังซี้เนาะซึ่งเขาซื้อมาใหม่เขาเอ่ยคือจั่งน้ำหอมจังซี้เขาเบื่อเขาก็เอาไปขายอิหยังเสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าของที่เขาบ่ใส่แล้วของตกแต่งบ้านจังซี้นะพี่น้องอ่าพอฮอดหน้าเดี๋ยวคุยก่อนซะก่อน <laughs> พอ พอฮอดอันอันหน้าเทศกาลคือจั่งหน้าคริสต์มาสวันเกิดอิหยังจั่งซี้ก็สิมีคนเขานิยมซื้อของขวัญให้กันนะประประเทศอันเนี้ย เพราะว่าซื้อของขวัญให้กันได้หลายแล้วมันหลายมันนะพี่น้องมันสุมกันหลายอันเดี๋ยวก็ไปซื้อเดี๋ยวก็ไปซื้อจังซี้เนาะเดี๋ยวก็วันเกิดเดี๋ยวก็วันอัน ไอ้ไอ้คริสต์มาสจังซี่คริสต์มาสเขาก็บ่ได้ซื้ออันเดียวเนาะสิบคนก็ซื้อมาสิบอย่างจังซี่นะพี่น้องคือว่าเป็นวันเกิดเด็กน้อยจังซี่สิบคนจังซี่ก็มาสิบอย่างจังซี่นะพี่น้องพ่อแม่ก็บ่แม่นว่าสิซื้อให้อันเดียวได้ของขวัญก็ได้เป็นกองพะเนินเพิ่นเพิดเนาะสมัยแต่เจสสิก้ากับแมทธิวเป็นเด็กน้อยกับกองพะเนินเพิ่นเพิดด้วยกันของหลงของเล่นมันก็เลยหลายหลายแล้วก็ถูกนำอะนะพี่น้องมันก็เลยเป็นอีหยังที่คล้ายๆว่าฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยในการใช้เงินอยู่นี่เนาะแต่ว่าเขาให้ใช้เงินเพื่อสิเศรษฐกิจมันสิได้ไปดีอหย่างจังซี่เนาะเอาล่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยเนาะว่าข่อยได้หยังมาแหน่ อันดับแรกข่อยก็ได้รองเท้าให้แม่มาให้แมทธิวเนาะตอนแรก ข่อยนึกว่าแมทธิวสิใส่บ่ได้เนาะเพราะว่าแมทธิวนั้น ไอ้ไอ้เท้าเราใหญ่นะเท้าเราอ้วนนะก็สิใส่เบอร์เดียวกับข่อยเนาะเบอร์สามเนาะแต่ว่าอัน เราลองใส่แล้วเราว่าใส่ได้อยู่มักอยู่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ซื้อมาเบิ่งพี่น้องก็จะให้เบิ่ง ไอ้เฮาซื้อสู้ได้จังไดว่ามันว่ามันสภาพเป็นจังไดเฮาเบิ่งหม้องอันไอ้ไอ้นี่มันนี่พี่น้อง หม้องอันนี้มันนี่ค่ะมันสมมุติว่ามันเลินมันหยังสิเนาะมันก็สิมีรอยใส่แต่ว่าอันนี้ ไอ้สภาพการใส่นั่นแทบสินับเทื่อได้ว่าซั่นซะพี่น้องเด็กน้อยใหญ่ไวพี่น้องอยู่นี่น่ะ เด็กน้อยใหญ่ไวของแมทธิวแล้วข้อยก็ขนไปถิ่ม กองบักใหญ่นี่คือกันของเจสสิก้าขนออกไปเป็นเป็นกระสอบพุ่นพี่น้องเมื่อวานนี่เจสสิก้าก็ไปขนรองเท้าไปถิ่มเป็นกระสอบพุ่นนะแบบว่า เอาไว้มันก็บ่ได้ใส่เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงล็อกดาวน์แม่นบ่ สองสาม เดือนแล้วมันก็ใหญ่ถิ่มซื่อๆบ่ได้ใส่มันก็ยังสภาพใหม่อยู่จังซี่เนาะต่อมาก็เป็นน้ำหอมพี่น้องอันนี้ Elizabeth Arden เนาะจะมันกลิ่นอีหยังดอกตัวนี้ แต่ข้อยเคยเอาไปใส่อยู่ก็กลิ่นหอมดีอยู่พี่น้องกลิ่นเนี่ย อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร เนาะตัวนี้เนาะเราก็ซื้อมาหนึ่งปอนด์บ่ตัวนี้เนาะ ต่อมาก็เป็นน้ำหอมตัวนี้เป็น Avon แต่ว่าส่วนมากอยู่นี่เขาบ่ค่อยนิยมซื้อ Avon กันเนาะพี่น้อง ห้าสิบ พี ก็มี Avon น่ะยี่สิบบาทจังซี่นะ อ่า Avon แต่ว่าคันถามว่า บ่ใช้กันบ่ก็ก็เห็นเขาเขาขายกันอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าคนก็บ่ค่อยนิยมซื้อปานใดนะ แต่อาจคนอื่นอาจจะซื้อแต่ว่าข้อยน่ะส่วนมากก็สิซื้อที่เป็นเป็นยี่ห้อแพงๆแหน่เพราะว่าเราซื้อมาขายจังซี้นะแต่ว่าสำหรับคนซื้อไปใช้เขาก็คงจะซื้ออยู่จังซี้นะพี่น้องอันนี้ก็ ห้าสิบอ่าหนึ่งปอนด์ตัวนี้พี่น้องหนึ่งปอนด์ วันนี้อาทิตย์ก่อนนี่เนาะอาทิตย์ก่อน <laughs> อาทิตย์ก่อนข่อยไปแย่งไอ้ไอ้ number five ของเขาเจ้าเนาะข่อยบ่ทันเขาเนาะอาทิตย์ก่อนก็หกปอนด์แต่ว่าบ่ทันเขาแต่ว่าอาทิตย์นี้ข่อยไปทันเขาเจ้าอยู่นะพี่น้อง อันนี้เขาบอกว่าห้าปอนด์ก็ซื้อมาในราคาสี่ปอนด์เนาะ สี่ปอนด์แต่ว่ามันเป็น tester นะพี่น้องของของเขาลองใส่แต่ว่า อ่า เขาเอามาขายนะพี่น้องเขาก็เลยได้ซื้อมาเนาะอันนี้เป็น อ่า กลิ่นอีหยังละบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อมาสี่ปอนด์ตัวนี้ สี่ปอนด์ <coughs> สี่ปอนด์เนาะพี่น้องเนาะเชอโคโค่ชาแนลบ่อ่าต่อมาก็เป็นยี่ห้อหยังเนี่ยดูฮิวดูฮิวอีหยังนี่ล่ะพี่น้องดูฮิวอันนี้ก็ซื้อมาหนึ่งปอนด์พี่น้องปอนด์เจสสิก้าว่ายี่ห้อนี้มันแพงเด้เพิ่นว่าซื้อมาหนึ่งปอนด์เนาะเมื่อวานเขาไปเห็นอยู่ ซี เค เนาะเขาใส่ไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เขาบ่ได้ซื้อเขาว่าสามปอนด์เขาบ่ได้ซื้ออันนี้หนึ่งปอนด์เนาะพี่น้องหนึ่งปอนด์ยังเมื่อยอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อยอ่อยสอยอยู่ต่อมาก็เป็นอันนี้ก็เป็น Elizabeth Arden เนาะอันยี่ห้อนี้ค่อยมักแต่พี่น้องเขาว่ากลิ่นมันหอมกลิ่นมันหอมเกือบสุเกือบสุกลิ่นมันเนาะมันก็จะมีรสชาเขียวรสกินชาเขียวกินอีหยังจังซี่นะมันก็มีหลายกลิ่นเนาะ Elizabeth Arden นี่เป็นของไอ้อเมริกาบอกเขาเฮ็ดมาแต่ว่ากลิ่นมันหอมดีเนาะตัวนี้ค่อยก็ซื้อมา ห้าสิบ พี เนาะ ห้าสิบ พี ก็สิยี่สิบบาทนะบ้านๆเฮานะพี่น้องต่อมาก็เป็นหินต้องขออภัยหลายๆเด้อเพิ่นก็อยากซื้อหินนำข้อยก็บ่ได้ขายพี่น้องอันบ่ได้ขายนะบ่พร้อมสิขายเนาะอันนี้ก็เป็นหินผาซีกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขาซื้อมาสามปอนด์เขาไปต่อเขาเขาก็บ่ให้ข่อยตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะทางหลังมันก็สิเป็นแบบจังซี่ออกสีม่วงๆบ่ตัวนี้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเป็นอเมทิสต์ที่มันสิออกสีเขียวๆพี่น้องตัวนี้มันเป็นหินอีหยังดอกมันออกสีม่วงๆข้างในมันก็สีม่วงพี่น้องเบิ่ง
Yeah, what have you
สามปอนด์
Whatever you
ต่อมาเขาก็ไปซื้อนาฬิกาพกพี่น้องอันนี้เป็นยี่ห้อ
Not
ซาคอนด้าเนาะซาโคด้าซาโคด้านี่นะ
Don't give yourself more trouble than you've already had.
ซาโคด้างามดีเลยเขาว่านาฬิกาพก pocket watch เนาะพี่น้องเนาะเขา pocket watch เขาบ่ค่อยเอาไปแขวนเขาใส่กระโปรงกระเป๋าไว้จังซี่นะเขาซื้อมาหนึ่งปอนด์ตัวนี้อะไร Rolex how much Rolex in here อันเด
Uh, two ten.
ต่อมาก็เป็นนาฬิกาโรเล็กพี่น้องโรเล็กปลอมโรเล็กปลอมก็เบิ่งในอ่านเวลาได้อยู่เด้พี่น้อง <laughs> โรเล็กปลอมซื้อมาสองปอนด์เนาะโอ้ยโรเล็กปลอมโรเล็กปลอมก็ให้อ้างเนาะท่านผู้ชมสิว่าจังได๋อันนี้ก็สิเป็นเหรียญพี่น้องเหรียญเงินเนาะอันนี้ก็สิเป็นเงินน่ะนะเหรียญเงินเหรียญติดเหรียญตัวนี้ก็ได้
Impressive that you made that
ต่อมาก็เป็นหมีหอมออีหมีหมีหน่อยเนาะซื้อมาจากบาทปุ่นล่ะ
Great.
How much หมีน้อยนี่อันนี้ how much a bear fifty p บ่
Very happy to.
โอ้พี่น้องแต่หักตะเปาะแต่แปะนี่เป็นช้างน้อย อีหยังเลยนี่แนวเปิดขวดบ่อันนี้ Open the uh, can บ่ Open bottle
Nut. Nut, nut, nut.
อ๋อ
Nutcracker.
อันนี้ nutcracker เขาว่ามันแนวเปิดขวด
Uh-uh.
อันอันแนวไอ้ ถั่วนะพี่น้องถั่ว พวกถั่วพวกอีหยังพวก nut นะนะพี่น้องแนวเปิดจังซี่เนาะ จะสิเปิดได้บ่ล่ะฮึ อืมเอาสินะพี่น้อง มันแปลกๆดีนะอันนี้เฮ็ดด้วยไม้แล้วก็เป็นทองเหลืองอะนะพี่น้อง อืมแปลกดี ต่อมาก็เป็นกระเป๋า กระเป๋าแรลลี่กระเป๋าใส่เหรียญพี่น้องหนึ่งปอนด์ซื้อมาไปสามตลาดพอได้เมื่อวาน กระเป๋าใส่เหรียญ ต่อมาก็เป็นหิน
You and your
หินห้าสิบพีบ่ตัวนี้
Bruce, go find the constable.
ห้าสิบพี
Tell him we have a thieving whore in our midst. Tell him she stole me horse and
อันนี้เป็นควอตซ์เนาะ
you're an officer.
หินควอตซ์เขาเอามาเฮ็ดต้นไม้ ของข่อยหลายอยู่เด้บ้านข่อยมีอยู่หนึ่งสองสามสามมีสามอันมี amethyst แล้วก็มีหินสีเหลืองแล้วก็มีหินอีหยังอยู่ดอกข้างหลังข้างหลังข่อยเพีย ตัวใดมันงามๆข่อยก็เก็บไว้จังซี่นะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นอ่าอหย่างนี้ Emporio Armani บ่เป็นนาฬิกาซื้อมาห้าสิบ p พี่น้อง นาฬิกาห้าสิบ p ต่อมาก็เป็นนกหวีด นกหวีดเนาะตัวนี้ ต่อมาก็เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดเหลืองมามาบ อีหยังล่ะนี่ถ้าทหารอดทนซื้อมาหยังเนาะนี่เนาะ เสียซื้อมาได้เราก็ได้ ต่อมาก็เป็นเข็มกลัดตัวนี้เป็นอหยังเขาเอิ้นว่าอัน เป็นยกกันนะพี่น้อง เป็นยก เข็มกลัดยก ต่อมาอันนี้ก็เป็นไอ เข็มกลัด Tiger Eye เนาะ Tiger Eye ต่อมาก็เป็นตุ่มหู Tiger Eye ต่อมาก็เป็นแหวน จะเป็นหินอีหยังหรอกสีส้มๆนี่นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแหวนเงิน ต่อมาก็เป็นแหวน ที่กันหินอีหยังบุเขียวๆนี่พี่น้อง หินเขียวๆใส่จังไหนล่ะ ต่อมาก็เป็น แหวน อันนี้ก็เป็นแหวนเงินพี่น้อง แหวนเงินตัวนี้ก็ซื้อมาสอห้าปอนด์พอดีนี่บ่ได้ถือเด้ พี่น้องแหวนห้าปอนด์ เนาะ ก็เทื่อนี่ก็ ต่อมาก็เป็นต่างหู ต่างหูเงินตัวนี้นะ ต่อมาอันก็เป็นสร้อยมุกพี่น้อง ข่อยเป็นบ้า ข่อยเป็นบ้ามุกพี่น้องก็ข่อยเป็นอีหยังคันข่อย คันข่อยอันมีเงินหลายๆข่อยบ่ได้ซื้อไปขายข่อยสิซื้อมาเก็บไว้ใส่อัน ใส่หีบไว้หลายๆพี่น้องใช่ไหมมันข่อยมักหลายมันงามมันนะ มีความรู้สึกว่ามันงามงามแต่ข่อยก็บ่ได้มีโอกาสสิได้ใส่เลยพี่น้อง จักสิใส่ไปไสเนาะใส่อยู่เรือนนี่เขาสิว่าบ่ฮึ มันงามเด้มุกเนี่ย มันเหลื่อม เหลื่อมนะเม็ดใหญ่พร้อมนะพี่น้อง
Look at you.
ข่อยก็เก็บไปหลายเส้นอยู่เด้เรื่องของเรื่อง
Roger wouldn't know.
สวยดูดีมีชาติตระกูลขึ้นมาทันทีเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ คืองามแท้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ปอนหนึ่งพี่น้อง นังเทื่อก็บ่นังเทื่อก็มุกนี่เนาะนังเทื่อก็ปอนหนึ่งนังเทื่อก็สองปอนด์นังเทื่อก็ห้าปอนด์แล้วแต่เด้อพี่น้องอาทิตย์ก่อนก็คือซื้อมาอ่าเส้นละห้าไอ้สามปอนด์แต่มื้อนี้ข้อยโชคดีข้อยซื้อมาไอ้ได้ได้เส้นละหนึ่งปอนด์ บางบางอาทิตย์ก็ห้าปอนด์บางทีก็สี่ปอนด์แล้วแต่ข้อยจะซื้อนะ อ่า อันนี้ข้อยซื้อมาหนึ่งปอนด์เนาะตัวนี้ก็เส้นใหญ่คือกันพี่น้อง ข้อยรู้สึกว่าข้อยเคยมีอยู่อันหนึ่งแล้วก็เอาไปขายให้หมู่ข้อยนี่ล่ะ เอออันบัดนี้ข้อยก็ได้มาเส้นใหม่อันแบบเดียวกันเลยพี่น้อง อันนี้ก็ปอนด์หนึ่งคือกันตัวนี้
I said my
เอาใส่ละมันใส่บ่ได้
said my young
สิใส่อ่างท่านผู้ชมได้เดียวนี่
I my lover.
โอ้ยบ่เห็นหุ่งพี่น้อง บ่เห็นหุ่ง มันสิใส่มันก็สิเป็นจังซี่ล่ะใส่อันเดียวล่ะอันนี้เนาะกะหนึ่งปอนด์ตัวนี้ เดี๋ยวมันสิเสียเวลาหลายอันนี้กะ เป็นสี สีออกดำๆพี่น้องสีปีกแมงภูนะตัวนี้งามพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักคือข่อยบ่ ที่มันข่อยมักมุกนี่มันงามแฮงนะพี่น้อง บ่ ใส่แล้วมันดูดีมีชาติตระกูลประมาณนี้นะพี่น้องอันนี้กะหนึ่งปอนด์คือกัน ข่อยเลือกมาสามเส้นบ่เมื่อวาน <coughs> มันสิมีเส้นนี้เม็ดน้อยๆแล้วก็มันสิมีเส้นยาวแฮงแต่ข่อยบ่ได้ซื้อนะเขาว่ามันเป็นหกหกข่อยก็เลยบ่ซื้อ ต่อมาก็เป็นไอ้ฟิลเตอร์พี่น้องฟิลเตอร์ดีบุกเนาะ อันนี้ก็ ดีบุกตัวนี้เขาซื้อมาไอ้พ่อพ่อเจสสิกาซื้อมาจากบาทบ่ลืมถามเนาะ เขาก็สิเก็บพวกผู้ชายก็สิวัยรุ่นจังซี่นะก็สิเก็บสะสมของเป็นสินะเจสสิก้าก็เก็บสะสมของหลายเดะสิกินอันนี้ก็เป็นช้าง อันข้อยได้เหรียญยูโรมานำพร้อมไปได้พี่น้องเมื่อวานนี้ เหรียญหนึ่งยูโรเนาะ เหรียญเงินพวกเป็นเหรียญเงินน่ะนะพี่น้องเหรียญ เหรียญเงินที่เป็นเพชรหรือแหล่เงินน่ะเขาก็ซื้อมาอยู่หลายอยู่เมื่อวานแต่ว่า อัน จักเอาไปไว้ไส บ่ได้บ่ได้ <laughs> จักเราเอาไปไว้ไสหาบ่พ้อเนาะต่อมาก็เป็นหัวเข็มขัดพี่น้อง หัวเข็มขัดไอ้ ข้อยซื้อมาอันละสองปอนด์แต่ว่าตัวนี้ข้อยไปต่อเขาเหลือสองอันฮะ สองอันนี่สามปอนด์นะพี่น้อง อันนี้อันนี้อันนี้มันก็เป็นดีบุ๊กค่ะพี่น้องดีบุ๊ก เนาะ ต่อมาก็เป็นอันนี้เป็นอีแหง อีแหงอีแหลงอีกานะพี่น้องมึง อีแหงอีแหง สมัยตะกี้คันเขาเจ้าด่ากันอยู่แถวบ้านนอกอีแหงมึงเพิ่นว่าเด้ อันนี้ก็เป็นหัวเข็มกัดพี่น้อง แต่ว่าผมเคยไปด่าไผดอกอีแหงนะเคยเคยอันเคยแต่หงยินเขาเจ้าด่ากันนะอีแหงเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์เนาะเป็นหัวเข็มกัดกันพี่น้อง ข้อยก็สิซื้อตัวใดสิมันเป็นยี่ห้อนะพี่น้องตัวใดอันอันนี้ซื้อมาอันละสองปอนด์ เพราะว่าส่วนมากของที่มันเป็นยี่ห้อก็มักสิมีราคาแพงสินะพี่น้อง ที่มันดังๆอะนะยี่ห้อที่มันดังๆส่วนมากก็มียี่ห้อเบิดหลาย เนาะอันนี้โอ้ยอันตัวนี้มันรีวิวนำดีกว่าอันนี้เป็น อันกำไลแขนเราซื้อมาห้าปอนด์เพิ่นได้พี่น้องอันนี้นะ บ่ ห้าปอนด์เพิ่นได้ตัวนี้ หมดแล้วบ่ ก็สิหมดแล้วมั้งนี่โอ้เดี๋ยวก็สิเอาเสื้อมารีวิวนำอันคิดว่าหานี่บ่ได้รีวิวเสื้อเลยพี่น้องเพราะว่าอันฟ้าว <laughs> ฟ้าวนำแม่บริขาด ขอยย่านอันอัน รีวิวไอ้ช่องนั้นเบิดละช่องนี้มันสิบ่ได้รีวิวนะพอดีข้อยไปลบคลิปมันก็เลย ไอ้ถ่ายได้เนาะตอนนี้ข้อยซื้อมาให้เจสสิก้าพี่น้อง อ่าหนึ่งปอนด์ตัวนี้ พี่น้องเสื้อสีเหลืองเพิ่นว่าโอ้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยแม่เพิ่นว่าเจสสิก้าเพิ่นว่า ถ้าให้เลือกไม่เอานะตัวนี้เพิ่นนะโอ้ยนางงามใหญ่ <laughs> ปอนด์หนึ่งตัวนั้นซื้อมาฝากเจสสิก้าเนาะ วันนี้เขาก็ไปซื้อเสื้อเจ้าของแล้วบาทเทื่อนี่ย่างไปย่างมากก็ไปซื้อเสื้อพ่อเสื้องามเนาะ เสื้อมันถือสโลกับข่อยว่าซั่นซะพี่น้องเสื้อลายดอกนี่ <laughs> บ่ได้จำได้อาทิตย์ก่อนก็ซื้อเสื้อลายดอกมาก็ใส่บ่ได้ซ้ำพี่น้องมันติดนม เวลาติดกระดุมแล้วมันอันอันกระดุมมันอาแผ่แหว่อยู่นะเขาเป็นจังซั่นเขาบ่ใส่เลยได้พี่น้อง กระดุมมันอานะเพราะว่าอันช่วงช่วงมันมันมันตึงแล้วมัน ใส่นั่นใส่มันได้อยู่แต่ว่าช่วงหน้าอกมันมันแคบนะข้อยก็เลยเอาไปให้เจสสิก้าใส่จักสิใส่บ่ใส่อันนี้ข้อยซื้อมาหนึ่ง สามตัวสองปอนด์เนาะถ้าเบิ่งข้อยสิใส่คือบ่ ตัวใดเสื้อคอกว้างๆข้อยก็บ่ใส่คือกันพี่น้อง ข้อยขี้คร้านมาระแวดระวังนะเวลาเฮาก้มเฮาเงยจังซี่นะ อันต่อมา ก็เป็น Ted Baker พี่น้องตัวเนี้ย Ted Baker ตัวนี้มันก็ เขาบ่มักอันอันอันนี้มันนี่พี่น้อง คันบ่มีอันนี้มันก็สิบ่งามอีกแล้วเนาะเขาว่าสิไปตัดออกบ่เขาว่าแม่ไอ้ไอ้ตะปุ่มตะปั๊มมันนี่แม่พี่น้อง ตัวนี้ Ted Baker เพิ่นนี่ เขาซื้อมาสามตัวสองปอนด์แล้วอีกตัวนี้ใส่โอ้อีกตัวนึงอยู่นี่ ตัวนี้ยี่ห้อหยังบุ อันนี้ยี่ห้อยี่ห้อมันตัวนี้ ไอ้ ตัวนี้ก็งามดีอยู่พี่น้องข้างหน้ามันเก๋ๆดี ถ้าเบิ่งเขาสิใส่คือบ่ แต่ว่าก็ใส่ใส่สิบใส่สิบเขาใส่อยู่นี่มันจะเป็นใส่สิบ ใส่สิบนี่ก็สิประมาณใส่ L เนาะใส่ เอ็กซ์ แอล นี่ก็สิประมาณใส่สิบสองใส่แปดนี่ก็สิประมาณใส่ เอท เนาะสำหรับสำหรับอยู่นี่นะ คันไม่ใส่สิบสองบางตัวเขาก็ใส่ได้อยู่พี่น้อง ไอ้เขาก็ซื้อตัวนี้มาเขาว่าสิซื้อมาใส่นอนเจสสิก้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นส่งมักเพิ่นว่า ปอนหนึ่งบ่ตัวนี้ ส่งมักก็สิเอาให้เพิ่นบ่จัก ใส่ M ตัวนี้ก็ซื้อมาให้พ่อน้องเจสสิก้าบ่ตัวนี้ Adidas น้องปอนหนึ่งตัวนี้ ใส่ M จะสิใส่ได้เอ้ยใส่ L จะสิใส่ได้บ่เพราะว่าบางตัวเราก็ใส่ได้อยู่นะบัดนี้ข้อยก็ซื้ออันนี้มาให้แมทธิวบัดนี้ เป็นอันกางเกง underlay นะพี่น้องเวลาหน้าหนาว เขาก็สิใส่ชุดเตะฟุตบอลแล้วก็สิใส่กางเกงในขายาวนะเป็นคันแม่นคันแม่น ไอ้ภาษาไทยบ้านเฮาเนาะก็สิเอิ้นว่ากางเกงในขายาวนะพี่น้องอยู่นี่นะ อันนี้ก็สิเป็นเขาสิใส่ตัวนี้ข้างในแล้วก็สิใส่กางเกงฟุตบอลข้างนอกจังซี่นะพี่น้อง เกงในขายาว เกงในขายาวมาฝากแมทธิวตัวหนึ่งเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละนอกจากก็สิเป็นเลโก้เป็นซีดี เป็นของอันนี้เนาะกับไอ้พวกดาร์ทพวกหยังก็สิซื้ออยู่แต่ว่าหังบ่ได้เอามารีวิวสิเนาะก็เป็นพวกอีหยังนี่ Monsoon Monsoon Home นี่คืออีหยังวะนี่ เบิ่งเบิ่งเอามาเบิ่งก่อนอันนี้นะพี่น้อง เปิดจังไดล่ะ โอ้ ซ้อน มันคือบ่เอามาใส่ล่ะนี่เอามาใส่ซะเป็นหยังล่ะนี่ อืมสวยนะเนี่ย อุ้ยเอามาใส่ดีกว่าขอแล้วเอามาใส่ก่อนหน้าพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง ซ้อนซ่อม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 พี่น้องซ่อม Set for six cake fork fork ไอ้ช้อนกินขนมเค้กพี่น้องโอ้ ขอเรามาใส่ก่อนหน้านี่นะ ว้าเราต้องให้เซเยดนี่แน่ โอ้เขาก็เห็นพี่น้องเขาก็ข่อยเขาก็เปิดก็เห็นแต่ซื้อมันเขาบ่ได้เปิดเบิ่ง อ๋อ ขับท่าได้ละเนาะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะคือยาวแท้เจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามๆสิมาบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ค่ะ อ่าเว้าโม่เว้าม้อยหอยสังให้ฟังโน่นนี่นั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็จะ สิได้ไปร้าน antique อยู่บ่จักไปหาเลาะซื้อของพี่น้องไปหาเลาะซื้อของมาขาย ไปหาเลาะซื้อของถูกว่าซั่นซะจักสิมีของถูกบ่บุ ก็จังถาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังไหนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ละเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าให้ฟังสำหรับคอมเมนต์ก็อย่าฟ้าวเครียดเด้อพี่น้องอย่าอย่าฟ้าวเครียดให้ข่อยเดี๋ยวข่อยมีเวลาข่อยสิฟ้าวไปตอบให้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ